เรือนจำหรือสถานกักกันนักโทษ เป็นสถานที่ที่ใครหลายๆคนไม่อยากประสบพบเจอแน่นอนนะครับ แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าสถานที่แห่งนี้ได้มีเรื่องราวลึกลับอาถรรพ์ที่คนธรรมดาทั่วไปเข้าไปแล้วจะไม่สามารถกลับมาได้อีกเลย ข้อมูลของ scp สี่ห้าศูนย์ เรือนจำอาถรรพ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามจากคลิปได้เลยครับ scp สี่ห้าศูนย์ เรือนจำร้าง ระดับยูคลิด มาตรการกักกันพิเศษ ให้ปิดล็อกและเฝ้าระวังพื้นที่ของ scp สี่ห้าศูนย์ ไว้ตลอดเวลา เว้นแต่เพื่อการดูแลรักษาและทำความสะอาดประจำเดือนตามที่ระบุไว้ด้านล่าง พลเรือนหรือบุคลากรที่เข้าไปใน scp สี่ห้าศูนย์ นอกจากเวลาดังกล่าวนั้น ให้ถือว่าสูญเสียไปแล้ว และจะไม่มีการพยายามช่วยเหลือใดๆ รายละเอียดเพิ่มเติม scp สี่ห้าศูนย์ คือแดนประหารในเรือนจำกลางที่ถูกทิ้งร้าง ระยะทางระหว่างทางเข้าถึงห้องประหาร ยาวประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดห้า เมตร บนผนังหลังเก้าอี้ไฟฟ้านั้นมีลวดลายที่ซับซ้อน ซึ่งเขียนด้วยเลือดมนุษย์อยู่ ลวดลายนี้จะค่อยๆเสื่อมสภาพไปตามการผุพังของสภาพแวดล้อม และต้องทำการรักษาสภาพอยู่เสมอ พื้นที่ห้องขังนั้นดูเหมือนจะเป็นที่อยู่อาศัยของตัวตน แบบภูตผีที่เป็นอันตรายอยู่หนึ่งตน หรือมากกว่านั้น การเรียกความสนใจจากสิ่งที่กล่าวไปนี้จะทำให้ถึงแก่ชีวิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และอาจจะเกิดจากเงื่อนไขต่อไปนี้ นั่นก็คือ หนึ่ง เข้าไปในพื้นที่ด้วยทางอื่น นอกจากประตูหลัก สอง เคลื่อนไหวด้วยความเร็วมากกว่า ศูนย์จุดสองห้า เมตรต่อวินาที สาม อยู่ในพื้นที่ห้องขังนานกว่า ยี่สิบห้า นาทีในแต่ละครั้ง สี่ เข้าไปในพื้นที่ห้องขังมากกว่าหนึ่งครั้งในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้า เปิดใช้เครื่องไฟฟ้าใดๆ และสุดท้าย หก เสียงที่ดังกว่า ยี่สิบห้า เดซิเบล บุคลากรที่ได้รับมอบหมายให้ทำการรักษาสภาพของลวดลายนั้นจะได้รับคำสั่งให้เดินไปตามทางเดินอย่างเงียบๆ ช้าๆ แต่เป็นจังหวะสม่ำเสมอ เนื่องจากต้องใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาทีในการเดินทางไปยังห้องประหารด้วยความเร็วมากที่สุดที่ยังปลอดภัย บุคลากรจะมีเวลาเพียง สาม นาทีที่จะทำงานกับลวดลาย และยังมีเวลาพอที่จะรับประกันได้ในระดับหนึ่งว่าจะเดินกลับมาได้อย่างปลอดภัย ภาพหลอนและเสียงหลอน รวมทั้งเสียงที่ไม่มีตัวตน ผนังที่มีเลือด และปรากฏการณ์โพเตอร์ไกส์นั่นเป็นเรื่องปกติธรรมดา ถ้าไม่มีเกิดขึ้นจึงเป็นเรื่องที่ต้องกังวล บุคลากรไม่ควรจะตรวจสอบศพ ปรากฏการณ์ประหลาดหรือเศษผุเน่าใดๆเลยก็ตาม อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่า เรือนจำหรือสถานที่กักกันนั้น เชื่อว่าทุกๆคนนั้นใครที่อยากจะย่างกายเข้าไปอยู่หรือใช้ชีวิตในนั้นอย่างแน่นอนนะครับ แล้วถ้ามันเป็นเรือนจำร้างแบบนี้ล่ะ ก็คงไม่มีใครอยากเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้า เพื่อสำรวจตรวจสอบอะไรที่มันไม่น่าดูอย่างแน่นอนเลยนะครับ บางทีเรือนจำที่ทิ้งร้างไว้นานแล้ว อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ซุกซ่อนอยู่ก็เป็นได้นะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของ SCP สี่ห้าศูนย์ เรือนจำร้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ZAPJACK Channel นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บุคลากรคลาส ดี เป็นบุคลากรที่อาจจะสละชีวิตของตัวเองได้ ซึ่งใช้ในการทำงานกับสิ่งผิดปกติที่เป็นอันตรายมาก และไม่ให้พบกับบุคลากรคลาส A หรือคลาส B โดยเด็ดขาด โดยทั่วไปแล้ว บุคลากรคลาส D จะมีที่มาจากนักโทษต้องคดีอาชญากรรมขั้นรุนแรงจากทั่วทุกมุมโลก โดยเฉพาะนักโทษรอการประหาร ในกรณีที่จำเป็นนั้นก็อาจจะดำเนินมาตรการ สิบสอง เพื่อเกณฑ์ตัวบุคลากรจากแหล่งอื่นๆ อย่างเช่น นักโทษการเมือง ประชากรลี้ภัย หรือแหล่งพลเรือนอื่นๆ เป็นต้น ซึ่งจะส่งไปให้ทางสถาบัน เอส ซี พี Foundation พิจารณาต่อไป บุคลากรคลาส D นั้นจะได้รับการประเมินทางจิตเป็นประจำ และทุกสิ้นเดือนก็อาจจะถูกการลบความทรงจำระดับ B เป็นอย่างน้อย หรือถูกกำจัดทิ้ง ตามแต่วิจารณญาณของฝ่ายรักษาความปลอดภัย หรือการแพทย์ในพื้นที่นั้น ในกรณีที่เกิดภัยพิบัติในศูนย์นั้น ให้ทำการกำจัดบุคลากรคลาส D ทิ้งโดยทันที ยกเว้นแต่ในกรณีที่บุคลากรฝ่ายความปลอดภัย เห็นว่ามีความจำเป็นให้มีชีวิตอยู่ และนี่นะครับก็คือเรื่องราวคร่าวๆของบุคลากรคลาส D นะครับ ถือว่าเป็นบุคลากรที่ชั้นต่ำที่สุดในสถาบัน เอส ซี พี Foundation นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ZAPJACK Channel นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ